สบายดี สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง ป้าลุงทุกท่านเนาะ สบายดีและสวัสดีเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ป้า จ่อยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยเนาะ มาพบพ้อกับลูกสาวคือเก่า ถ่ายเพิ่นตอนอาบน้ำแล้วพี่น้องอะเนาะ ตอนเข้าห้อง จักหน่อยเพิ่นก็นอนแล้ว บ่ บ่ลูก โอ้ หลานน้อยกะ ช่วงนี้กำลังแบบดูดแต่นิ้วช่วงนี้พี่น้องเอ้ย อีหล่าเฮ็ดหยังดู บ่ อีหล่าเฮ็ดหยัง หืม อีหล่าเฮ็ดหยังลูก เบิ่ง ได้เหยอีกแหละ ลูกแม่นี่ บ่ บ่ เฮ็ดหยังเอ่ย หืม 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 เฮ็ดหยัง จีขอบบ่ จีคานบ่ เอ้ย ได้ชุดใหม่พี่น้อง ชุดใหม่อีกแล้ว ใคร อันนี้ ป้า จ่อยซื้อให้เองตัวนี้ เดี๋ยวมื้อวานนี่อาทองเพิ่น บ่ได้หนาพี่น้องเอ้ย บางๆ เนาะ ตัวนี้ใส่สบายตัวนี้ อีหยัง เฮ้อ เฮ้อ อีหยังลูก บ่ เจ้าเฮ้ออีเผลอ ใส่ลูก อยู่ ออกกำลังกายบ่ บ่ลูก หูย วาดบาลูกข่อยแหละนี่ บ่ ใช่ว่าบิดกลกเลี้ย นาพาถามนาพาซักผ้าก็บ่ได้บิด แม่ จ่อยซักก็บ่ได้บิดพี่น้องเอ้ย แต่มันอีกหน่อยมันอยู่กับโตเพิ่นเองเนาะ อยู่กับโตเพิ่นเองเหรอ ใช่ อิหยัง หึ อิหยังเด้ จ่มอิหยังเด้ บ่ จ่มอิหยัง ลูกสาวหล่าแม่นี่ มาลูก กู้ อะกู้ อีหล่าเป็นหยังลูก โอ้โห เบิ่งแม่ แม่เอาหมอนน้องให้มา เบิ่งแม่เอาหมอนน้องให้ จั่งเทื่ออีหล่าข่อมเองอะ เดี๋ยวลูกเด้อ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม อึ๊บ อ้าว ลองเบิ่งบาดนี้ กิ้งไปเลย เฮ็ดไปเลย อ้าว อู้ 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 เอาที่ลูกสบายใจเลย ผู้ ผู้ อู้ <laughs> จนเหยียดแค่นี้ แค่นี้พี่น้องเอ้ย ผู้ ออกกำลังกายบ่ บ่ บ่ลูก ผู้ ออกกำลังกายบ่ บ่ หืม ไส ไส แม่บ่ซ่อยเด้ ให้ลูกเฮ็ดเองนะ คลานมาโลด คลานมาโลด ฉันลูกเก่งนะ อึ๊บ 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 อีกนิดนึง เฮ็ดอะไรลูก บ่ไล่บ่ ฮะ ฮะ บ่ ไป อึ๊บ มีแต่แม่นอนเมิงแล้ว บ่ อีหล่าบ่ไล่บ่ หืม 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 มาเลย มาเลย มาหาแม่พี้ไว ไว อึ๊บ อึ๊บ อีกหน่อยนึง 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 จักหน่อยก็ได้แล้วฮะ ไป คลานมาหาแม่ไป ไป ไป มาเลยไหม ฮะ เออ อีกหน่อยนึง ฮะ โอ้ย น้ำลายเหยแล้วลูกข่อย เบิ่งแม่เช็ดให้ แม่เช็ดให้ จนน้ำลายเหยบ่ลูกบ่ โอ้ย อีหล่าอยากคลานบ่ บ่ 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 เฮ็ดบ่ได้ก็นอน นอนเล่นนะลูก เอ้า เอ้า อึบ อีกหน่อยนึง อึบ อึบ <laughs> เช็ดบาดนี้พี่น้องเอ้ย ลูกข่อยสิคานนะบาดนี้ อึบ อึบ ว้า ว้าย ได้บ่ ได้บ่ลูก ฮะ ได้บ่ ฮะ อีหล่าเฮ็ดได้บ่ หือ บ่ได้บ่ หือ โอ้ ละลายบาดนี่ เฮ็ดละลายบาดนี่ ลูกข่อย โอ้ พยายาม อึบลูก อึบ มาไหม มาหาแม่จ่อยไว้ มาหาแม่ไว้ ไว้ มา มาไหม มาหน่อยไหม มาหน่อยไหม โอ้ย อีหล่าอย่าคาน คานบ่ได้บ่ลูกบ่ หืม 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 บ่ลูก จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ โอ้ โอ้ เพิ่นสิพยายาม โอ้ ก้นไล่แล้วก้น ยังติดแขนเดี๋ยวนี้ อันนี้แม่บ่ซอยเลย อันนี้เลย ลูกเฮ็ดเองเด้อ เฮ็ดเองเนาะเด้อ เองเด้อ หาน้ำลายเฮยเลย เบิ่งแม่เช็ดให้ลูก แม่เช็ดให้ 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 มาโลด อึบ บาดนี้ อึบ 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 ใกล้แล้วลูก ใกล้แล้ว อึบ <laughs> พยายามอยากอันนั้นพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวพอก่อนบ่ลูก พอก่อนบ่ พอก่อนบ่ พอก่อนนะ เดี๋ยวจึงลองใหม่ มึงแหนมลายเหยบ่ล่ะ เอ้ย เฮ็ดบ่ไล่บ่ลูกบ่ เดี๋ยวก็ไล่ เดี๋ยวก็ไล่ เดี๋ยวอีหล่าก็เฮ็ดไล่ลูก เนาะ เดี๋ยวอีหล่าก็เฮ็ดไล่เนาะลูกเนาะ เนาะ เดี๋ยวจั่งเฮ็ดใหม่เอาลูกเนาะ เนาะ พอก่อนเนาะ เนาะ เนาะ พอก่อนเนาะ เนาะลูกเนาะ ดึง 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 วาย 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 เฮ้ย ก็นึกว่าสิยิ้มให้ ให้ว่าซะ ให้ว่าซะ ว่า ก็นึกว่าสิยิ้มให้แม่ เมื่อไงน้ำลายเหยใส่ผ้าปูที่นอนแล้วนี่ น้ำลายเหยเลย เฮ้ย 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 เฮ็ดบ่ไล่อะติเอ้ย โอ้ย เดี๋ยวอีหล่าก็เฮ็ดไล่ เดี๋ยวอีหล่าก็เก่งแล้ว อีหล่าใหญ่อยู่ เดี๋ยวอีหล่าก็เฮ็ดได้ลูกเอ้ย เฮ็ดบ่ได้มื้อนี้ มื้ออื่นอีหล่าก็เฮ็ดได้ เนาะ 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 มื้ออื่นอีหล่าก็คลานไปไล่เด้นี่ ดึง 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 วาย วาย บ่ เฮ็ดหน้าหย่อแท้ ยิ้มให้แม่แน่ บ่ ยาลมแม่คือหน้าหย่อแท้ก่อน คือหน้าหย่อแท้ก่อน ยาลมแม่นี่ บ่ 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 เฮ้ย สักหน่อยลูกอ้วกนะฮะ ลูกเอาเข้าหลายๆ อย่าเอาเข้าเบิดหลายลูก ฮ่า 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 ใช่ลูก โอ้ย โอ้ย พยายามได้ไหนก็บ่ได้บ่ลูกบ่ บ่ เดี๋ยวก็ได้ เดี๋ยวอีหล่าก็เก่ง เดี๋ยวอีหล่าก็เฮ็ดได้ อย่าไห้บ่ลูก ว้าย อู้ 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 ว้า อู้ มา มาหาแม่พี้ มาไว้ มา มาหาแม่พี้ไว้ มาได้ไหม มาได้ไหม เฮ้ย มาหาแม่พี้ไว้ มาไว้ บ่ เฮ้ย ใช่เลย ไป จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ เฮ้ เฮ้ย ไส เพิ่นพยายาม มีแต่พยายามอยากอันจัก อีหยังพี่น้อง เพิ่นอยากค่อมหั้นนะ เพิ่นอยากคานอีหยังแหละพี่น้องเอ้ย แต่ก็ยังเฮ็ดบ่ได้ แต่ก็พยายามบุบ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 อยู่ โอ้ แต่เพิ่นบ่นอนน่ะแบบนี้พี่น้องเอ้ย บาดนี้บ่ได้อยู่นิ่งบ่ได้บาดนี้ ไป ไป ไปบ่ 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 ไปบ่อนโตนอนพู้นไป ไป บ่มักบ่บ่อนเจ้าของน่ะบ่ ฮะ หือ บ่ ให้หมุนหมอนก็บ่หมุนเดี๋ยวนี้ ชอดเมื่อมาหลุดเบิด ของคนบ่อยู่ซื่อๆ กระบุกกระบับอยู่ บ่ เฮ้ย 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 บ่ เฮ้ย เฮ้ย ไส ไส ไห้บ่ ไห้บ่ บ่ เฮ้ย โตเฮ็ดบ่ได้ว่าสิไห้บ่ ว้าย ไห้พี่จ่อยบ่นี่บ่ โตคานบ่ได้ว่าจ่มหมู่ว่านี่ บ่ บ่ เฮ็ดบ่ได้ว่าจ่มแม่บ่นี่บ่ บ่ บ่ เฮ้ย ไส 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 แม่สิไปนอนน่ะได เจ้าก็ไปนอนบ่อนเจ้า จ่มหยังล่ะนี่ บ่ บ่ อีหล่าจ่มหยังเด้นี่ บ่ เฮ้ย บ่ลูก ไส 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 เฮ้ย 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 ใส กระบุกกระวับอยู่เลย กระบุกกระวับอยู่เลย ดีบ่ เอาละ ฮะ เฮ้ย เฮ้ย ว่า ไป ไปนอนบ่อนโตปะ บ่อนโตพุ้นได้ มา แม่สิอุ้มนี่ ไปบ่ ไปบ่ ฮะ ไปบ่ บ่ไปบ่ อีหล่ามักหม่องนี่บ่ บ่ บ่ ฮะ บ่ อุ้ย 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 ตาติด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  เจ็บนิดหน่อยนะ เจ็บนิดหน่อยนะ เอ้ย เออ เอ้ย เอ้ย ไป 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 ไปนอนบ่อนโตปะ ไป นอนบ่อนโตมา แม่อุ้มมา แม่อุ้ม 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 เร็วๆ เห็นไหม นอนบ่อนโตได้ โอเคบ่ บ่ บ่ โอเคบ่ อุ้ย น้ำลายเพิ่นนะ เบิ่ง แม่เช็ดให้ เฮ้ย บ่ เฮ้ย เฮ้ย บ่ ไหน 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 คนน้อยๆ โตคานบ่ไล่บัดสิจ่มแม่ว่าซา บ่ เอ้ย โตเฮ็ดบ่ได้บัดจ่มแม่ฮู้ว่านี่ บัดจ่มแม่ได้นี่ แม่นบ่ จ่มแม่ได้นี่ แม่นบ่ โอ้ย อันนี้ไหอ้อน อันนี้นี่ไหอ้อน แม่ฮู้ อันนี้ เฮ้ย ฮ้องอีพ่อ ผู้ฮ้องอีพ่อ ไปมาอุ้มไป พ่อเอ้ย เถาะ ฮ้องอีพ่อไปมาอุ้มไป เออ ฮ้องพ่อบ่นะ พ่อเอ้ย มาอุ้มข่อยแน่จ้ะ ไป ไป ฮ้องพ่อบ่ พ่อเอ้ยจ้ะ ฮ้องแล้วนะแม่ ฮ้องแล้วโลด ฮ้องแล้วโลด เออ พ่อเอ้ย ฮ้องแล้วไหม ได้ยินคักแล้วบาดนี้ พ่อได้ยินแล้วบาดนี้ บ่ พ่อกลับบ้านไวปานหยังบาดนี้ บ่ ถ้าลูกสาวฮ้องพ่อบ่นะ บ่ ฮ้องอีพ่อบ่ บ่ บ่ บ่ลูก บ่ แม่เช็ดน้ำลายให้ น้ำลายเฮยนี่ ต้องฮ้องพ่อบ่นะ บ่ ตะ พ่อเอ้ย ฮ้องนั่นไหม พ่อเอ้ย มาอุ้มข่อยแน่ ฮ้องนั่นไหม พ่อเอ้ย จ้ะ ฮ้อง ฮ้องจับเจือ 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 เราบ่ได้ยินเว้าแบบนี้ ฮ้องจับเจือ พ่อเอ้ย เอาไหม พ่อเอ้ย ค่ะ โอ้ย แบบนี้เราก็บ่รู้เรื่องแบบนี้ พ่อเอ้ย ค่ะ ว้าย ฮ้องแล้วแม่ พ่อเอ้ย ค่ะ ฮ้องแม่ จักหน่อยเรามาขึ้นมานี่ จักหน่อยเราขึ้นมานี่ พ่อเราทันละมา ต้องไห้หาพ่อบ่ เว้ย เดี๋ยวเบิ่ง เบิ่ง แม่สิฮ้องให้เบิ่ง เบิ่ง แม่สิฮ้องให้เบิ่ง พ่อเอ้ย ตะ เสร็จบาดนี้ พ่อบุญแล่นกลับบ้านตามต่อแท้ๆ บาดนี้ ลูกสาวฮ้องบ่ บ่ แล่นมาแท้ๆ บาดนี้ บ่ เฮ้ย ใช่ ใช่ ฮ้องอีหลี อะ บัดสิทั้งฮ้องทั้งไห้ ไผสิรู้เรื่องลูก ฮ้องอีหลี ฮ้องอีหลี ฮ้องไอ้ทิดก็ได้ ไปมาหลิ้นนำไป ไป ไอ้ทิดนอนอยู่นอก ไป ไป ไอ้ทิดเอ้ย ไป ฮ้องไอ้ทิดก็ได้ ไป โอ้ย พ่อเราทันละมาบ่ เราทันละมาบ่ เพิ่นฮ้องหาพ่อเพิ่น เพิ่นให้พ่อเปิดกับกาบบ่ลูกบ่ บ่ อีหล่าอยากเปิดกับกาบบ่ บ่ ว้าย ทั้งอยากไห้ทั้งอยากเว้า ใส่ลูก ใส่ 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 หยุดก่อน หยุดก่อน ใส่ ใส่ ใส่ลูก ใส่ สบายดีอาทิตย์ ลอยหอมน้องบ่น่ะ นะ หลิ้นนำน้องเอาไว้ ไว้น้องฮ้องหาแต่พ่อ ฮ้องหาแต่ลุงนี่ ฮ้องหาแต่พ่อนี่
พ่อมา บอกไปเด้
บอกไว้ บอกน้องแม่ พ่อยังบ่ทันมา บอกไว้
พ่อมา มา มา เด้อ เด้อ
<laughs> นี่น้องอ้ายก่อนเด้อ เด้อ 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 ใส่ลูก ใส่ ฮะ ฮะ ฮะ
น้ำลาย
โอ้ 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 ลูกละ โอ้ ลูกละ จะเว้าหลายสำลักน้ำลายน่ะนะ พอ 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 นี่นำอ้ายก่อน
การ์ตูน
บ่ อ่ะ เชื่อน เชื่อนลูกละ
นอน นอน เดี๋ยวพ่อมา นอนเด้อ
นอนเด้อจ้ะ
เดี๋ยวพ่อมาเด้อ นอนเด้อ
ฮึ ฮึ ว่านะ
นอน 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 นอน
หลิ้นกับอ้ายไอ้ลูก หลิ้นกับอ้ายก่อน เอาน้ำให้น้องกินเลย โอ้
เอามือ เอามือ
โอ้ เป็นหยังลูก เป็นหยัง ฮะ ฮะ บ่กินบ่
บ่กิน
บ่ บ่อยาก บ่ บ่ลูก ไส ฮะ โอเคจ้ะ เดี๋ยวแม่จบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวแม่สิเปิดเพลงกับกาบให้ลูกก่อน โอเคจ้ะ
กาบ กาบ ไปอาบน้ำเลยก็
จ่อยก็ขอบคุณขอบคุณ FC ทุกท่านเด้อ พี่น้องเอ้ย ที่เข้ามารับชมคลิปป้าจ่อยตั้งแต่ต้นจนจบเนาะ โดยที่บ่กดข้ามโฆษณา ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เนาะ ขอบคุณทุกๆ คอมเมนต์พี่น้องเอ้ย โดยเนาะ ไปแล้ว กล่าวคำว่าสบายดี
สบายดีป้าลุง สบายดี
โดย อันนี้เอ้ย สิสบายดีอยู่บ่ เรียน